ถือครองทรัพย์มรดกพ่อแม่ไว้ไม่แบ่งพี่แบ่งน้องระวังโดนข้อหายักยอกทรัพย์มรดก โทษหนักมากก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะฮะที่หลังจากพ่อแม่ถึงแก่ความตายก็จะมีพี่น้องบางคนในการที่ไปดูแลรักษาถือครองทรัพย์มรดก ทีนี้พอหลังจากถือครองแล้วนะฮะจะได้ความที่ว่าตัวเองเป็นคนดูแลพ่อแม่แต่คนเดียวคนอื่นไม่เคยมาดูแลก็จะถือว่าตัวเองมีสิทธิ์ยึดทรัพย์มรดกนั้นแต่ผู้เดียวหรือบางคนก็อยู่พ่อแม่มานานนะฮะพอพ่อแม่ตายพี่น้องก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องมรดกเลยตัวเองก็ไปทึกทักว่าเฮ้ยเขาไม่สนใจเขาไม่ขอแบ่งตัวเองก็ถือเข้าไปยึดถือแล้วครอบครองโอนเอาเป็นของตัวเองแต่เพียงคนเดียวตรงนี้อาจจะถือว่ามีความผิดตามกฎหมายได้ทันทีนะฮะซึ่งโดยปกติการที่พ่อแม่ถึงแก่ความตายในทางปฏิบัตินะฮะก็จะมีการยื่นฟ้องไปที่ศาลเพื่อขอแต่งตั้งผู้จัดการมรดก การขอแต่งตั้งผู้จัดการมรดกในเบื้องแรกนะฮะ โอนมาเป็นชื่อผู้จัดการมรดกในฐานะผู้จัดการจะไม่มีความผิด แต่กรณีผู้จัดการมรดกโอนมาให้ตัวเองในฐานะส่วนตัวความผิดเกิดทันทีหรือกรณีมีการโอนแล้วไปโอนขายให้บุคคลภายนอกเงินที่ได้มาก็ไม่แบ่งให้พี่ให้น้องตรงนี้ก็จะถือว่าเข้าข่ายมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์โดยประมวลกฎหมายอาญานะฮะมีการกำหนดไว้โดยกำหนดไว้ในมาตรา 352 นะฮะ ซึ่ง 352 กำหนดว่าผู้ใดครอบครองทรัพย์ของผู้อื่นหรือผู้อื่นเป็นเจ้าของร่วมอยู่ด้วยเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนเองหรือบุคคลที่3โดยทุจริตนะฮะมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาท นอกจากนั้นมาตรา 354 ยังมีการกำหนดโทษหนักขึ้นไปอีกว่าถ้ากรณีการกระทำผิดตามมาตรา 352 หรือมาตรา 353 ได้กระทำในฐานะที่ผู้กระทำเป็นผู้จัดการทรัพย์สินของผู้อื่นตามคำสั่งศาลนะฮะหรือตามพินัยกรรมหรือในฐานะเป็นผู้มีอาชีพอันย่อมเป็นที่ไว้วางใจประชาชนนะฮะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาท นั่นก็คือกรณีว่าศาลตั้งเป็นผู้จัดการมรดกแล้วคุณใช้คำสั่งศาลตัวนั้นโอนทรัพย์ให้ตัวเองโอนทรัพย์ขายไม่แบ่งพี่แบ่งน้องโทษจะเพิ่มตามมาตรา 354 มีโทษจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทนะครับซึ่งตรงนี้มีฎีกากำหนดไว้เหมือนกันว่ากรณีว่าถือครองไม่แบ่ง มาตราฎีกาที่ 128/2537 จำเลยเป็นผู้จัดการมรดกตามคำสั่งของศาลและรู้ว่าทรัพย์มรดกจะต้องแบ่งให้แก่ทายาทโดยธรรมทุกคนเท่าๆกันจำเลยไม่ยอมแบ่งที่ดินมรดกให้แก่โจทก์ซึ่งเป็นทายาทโดยธรรมคนหนึ่งกับโอนที่ดินดังกล่าวเป็นของตนเองและโอนต่อให้สอเช่นนี้กรณีจำเลยจึงได้รับมอบหมายให้จัดการทรัพย์สินผู้อื่นตามคำสั่งศาล กระทำผิดหน้าที่โดยโอนทรัพย์นั้นเป็นของตนและโอนต่อให้ผู้อื่นโดยทุจริตจึงถือว่าจำเลยมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์ตามมาตรา352ประกอบ354เห็นไหมการที่เป็นผู้จัดการมรดกแล้วเขาไม่พูดไปทึกทักเอาว่าบอกเฮ้ยเขาไม่เอานะไปเข้าใจไปเองถ้าเขาไม่พูดต้องแบ่งนะไม่ใช่ว่าถ้ากรณีว่าเขาไม่เอาจริงๆให้ทำบันทึกหรือกดบันทึกเทปวิดีโอไว้เป็นหลักฐานเลยข้าพเจ้าไม่เอาข้าพเจ้าสละมรดกมันต้องชัดเจนแต่เพียงแค่การที่เขาไม่พูดต้องแบ่งนะฮะอย่าไปทึกทักเอาเองเพราะไม่งั้นโทษจำคุก354จำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทระวังให้ดี